โคตรสนุกครับบอลสเปนในฤดูกาลนี้นะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับย้อนกลับไปดูเกมฟุตบอลโคปาเดลเรย์กันนะครับโอ้โหต้องใช้คำว่ายิงกันกระจุยนะครับยิงกันอุตลุดนะครับนึกว่ายิงแบบฟุตซอลเลยนะครับมีแปดประตูที่เกิดขึ้นในเกมเลกแรกครับของฟุตบอลโคปาเดลเรย์ในฤดูกาลนี้นะครับย้อนกลับไปครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็เป็นการพบกันระหว่างทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดนะครับกับทางบาร์เซโลนาเมื่อวานนี้ก็เตะกันที่สนามคัมป์นูแหละครับ โดยเกมเมื่อวานนี้นะครับการจัดตัวนะครับบาร์เซโลนาครับตัวหลักๆที่ลงเล่นนะครับเกมรุกก็มีราฟินญาอยู่ทางด้านซ้ายนะครับด้านขวานี่เป็นลามีนยามาลตัวรุกเป็นดานี่โอโมครับหน้าตัวเป้าเป็นเฟรานตอเรสครับมิดฟิลด์คู่กลางเมื่อวานนี้ครับใช้เป็นเปดรีจับคู่กับเฟรงกี้เดยองครับเกมรับมีเปาคูบาซี่ครับมีอินิโกมาติเนสแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นอาเรนโดเบลเด้ครับขวาเป็นคุนเด้ผู้รักษาประตูเป็นทางเซียสนี่นะครับนี่ก็เป็นชุดหลักๆของบาร์ซ่านะครับเอาง่ายๆว่าตัวหลักอาจจะขาดหายไปแค่เลวานดอฟสกี้ซึ่งเป็นตัวสำรองครับขยับมาดูที่ฝั่งของแอตเลติโกมาดริดครับเมื่อวานนี้นะครับตัวหลักที่ลงเล่นครับจูเลียนอัลวาเรสครับตัวแบกของทีมในฤดูกาลนี้รวมไปถึงนักเตะหนึ่งคนนึงที่ฟอร์มดีมากครับอองตวนกรีซมันครับก็กลับมาเจอทีมเก่าด้วยนะครับก็เล่นเป็นหน้าคู่แดนกลางก็นำทัพโดยคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับโรดิโกเดปอนะครับแล้วก็ทางลูกชายของดิเอโกซิเมโอเน่เมื่อวานนี้ก็ได้ลงเล่นด้วยครับส่วนเกมรับก็มีเคลมองลองเล่นะครับมีทางคาบี้กาลันนะครับมีทางโคเซ่คิมิเนสมาโกสโยเลนเต้ครับผู้รักษาประตูนี่ก็เป็นทางมุสโซครับก็เป็นตัวหลักเมื่อวานนี้แหละครับให้กับทางแอตเลติโกมาดริดนะครับ ซึ่งเกมเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าเปิดฉากมาแค่นาทีเดียวนะครับแอตเลติโกมาดริดก็มีโอกาสได้ประตูออกนำไปก่อนนะครับจากจูเลียนอัลวาเรสครับจากจังหวะที่เคลมองลองเล่ครับโหม่งสะบัดเปลี่ยนทางมาแล้วก็ตัวที่ยืนรออยู่เสาสองครับจูเลียนอัลวาเรสก็ยิงเข้าไปนะครับก็ยิงประตูได้อีกแล้วนะครับจูเลียนอัลวาเรสปีนี้นี่ฟอร์มดีจริงๆครับสุดยอดนะครับ ส่วนให้หลังอีกห้านาทีครับนาทีที่หกครับทางฝั่งของตนกรีซมันครับหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษครับก่อนจะล็อกเข้าเท้าขวาแล้วก็ยิงเสาแรกเข้าไปนะครับทำให้บาร์เซโลนาทำให้ทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดครับหกนาทีครับขึ้นนำบาร์เซโลนาสองต่อศูนย์ครับก็ถือว่าช็อกไปพอสมควรนะครับแต่หลังจากนั้นครับบาร์ซ่านี่ก็มาได้ประตูไล่ไปเป็นหนึ่งต่อสองครับจากจังหวะที่ชูดคุนเด้หลุดไปทางด้านขวางกรอบเขตโทษครับเปิดตบกลับเข้ามาแล้วก็เป็นทางฝั่งเปดรีนะครับชาร์จเข้าไปนะครับไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองและในนาทีที่ยี่สิบเอ็ดนะครับบาร์ซ่าตามตีเสมอ สองสอง ครับจากลูกเตะมุมจากด้านขวาราฟินญาโยนมาเสาสองครับแล้วก็เป็นทางเปาคูบาซี่เลยครับโขกตุ้มเข้าไปนะครับตามตีเสมอ สองสอง เท่านั้นยังไม่พอนะครับก่อนจบครึ่งแรกครับบาร์เซโลนานะครับก็มาได้ประตูอีกลูกหนึ่งครับจากเตะมุมเหมือนเดิมเลยครับรอบนี้ราฟินญาเตะเหมือนเดิมครับจากด้านขวาบอลลอยโค้งมาที่เสาสองแล้วก็เป็นทางฝั่งของอินิโกมาติเนสแหละครับโขกเข้าไปครับ บาร์เซโลนาพลิกแซงนำสามต่อสองในครึ่งแรกครับก็ถือว่าครึ่งแรกมีห้าประตูเกิดขึ้นนะครับ เท่านั้นไม่พอครับครึ่งหลังนี่โอ้โหทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดมีการเปลี่ยนตัวก่อนครับเปลี่ยนตัวไปถึงห้าตัวก่อนนะครับก่อนที่บาร์ซ่าจะเปลี่ยนสองตัวเอากาบี้ลงมาแล้วก็ทางเลวานดอฟสกี้ครับเลวานดอฟสกี้ครับเมื่อวานนี้อยู่ในสนามได้เพียงแค่หกนาทีครับแล้วก็มายิงประตูที่สี่ให้กับทางบาร์เซโลนาครับจากจังหวะที่ไอ้หนูลามีนยาเมาครับกระชากไปด้านขวางกรอบเขตโทษครับเมื่อวานนี้การกระชากแล้วก็การแตะบอลลอดขาผู้เล่นของแอตเลติโกมาดริดทำได้หลายรอบด้วยครับโดยประตูที่ขึ้นนำ สี่สอง นะครับทางฝั่งลามีนลากจี้ไปแล้วก็เปิดลอดใต้ขาผู้เล่นของแอตเลติโกมาดริดไปให้กับทางฝั่งของเลวานดอฟสกี้แล้วก็ชาร์จ tap in เข้าไปนะครับที่ตรงกลางประตูก็เป็นประตูออกนำ สี่ต่อสอง ครับในนาทีที่เจ็ดสิบสี่และจากนั้นครับตราหมีก็ไม่ยอมครับนาทีที่แปดสิบสี่ครับก็มาได้ประตูไล่มาเป็น สามต่อสี่ จากมาร์กอส ยอเรนเต้และนาทีบาปครับนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม อเล็กซานเดอร์โซลอตนะครับตัวสำรองของทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดก็ลงมานะครับแล้วก็ยิงประตูตามตีเสมอครับในนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม ให้กับตราหมีไล่บาร์เซโลนามาเป็น สี่ ประตูต่อสี่นะครับจบเกมนี้นะครับเลกแรกของฟุตบอลโกปาเดลเรย์ในรอบเซมิไฟนอลครับคู่นี้เสมอไป สี่ต่อสี่ ครับยังไม่สามารถบอกได้นะครับว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับก็ถือว่า เป็นไปได้ครับบาร์ซ่าก็อาจจะเข้ารอบก็ได้แอตเลติโกมาดริดก็อาจจะเข้ารอบก็ได้นะครับแต่ก็ถือว่าเมื่อวานนี้เป็นอีกหนึ่งเกมหนึ่งเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ ในฤดูกาลนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่โคตรมันเลยครับเป็นเกมที่ถือว่าทั้งสองทีมไม่ยอมกันเลยนะครับแล้วก็เป็นเกมที่สนุกมากๆครับนักเตะที่เล่นดีมากๆเมื่อวานนี้ครับลามีนยาเมานะครับโอ้โหจังหวะการกระชากลากเลื้อยการลากตี้สุดยอด มีอ่านักเตะอย่าง พวกเปดรี้อะไรเงี้ยเมื่อวานนี้ก็ทำผลงานได้ดีนะครับของทางบาร์เซโลนาส่วนฝั่งของแอตเลติโกมาดริดจูเลียนอัลวาเรสพวกนี้ครับก็ถือว่าเป็นตัวแบกอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับฤดูกาลนี้ยังดูไม่ออกครับสำหรับคู่บาร์ซ่ากับแอตเลติโกมาดริดครับใครจะผ่านเข้าสู่รอบชิงนะครับแล้วก็ถือว่าด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้ก็มีโอกาสครับที่ทั้งคู่ยังมีโอกาสในการคว้าแชมป์ด้วยกันทั้งสองทีมเลยนะครับก็เป็น ถือว่าฟุตบอลที่สนุกนะแล้วก็เข้าไปดูนะครับนั่นหมายความว่าฤดูกาลนี้ครับเล่นไปสองเกมที่คู่นี้เจอกันมาครับเกมลาลิก้าสเปนที่เจอเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาตราหมีบุกไปชนะบาร์เซโลนาสองต่อหนึ่งนะครับและเนี่ยเป็นเกมฟุตบอลโกปาเดลเรย์อีกตราหมีก็ไม่แพ้บาร์ซ่าอีกครับสองเกมที่เจอกันในฤดูกาลนี้ที่บ้านของบาร์เซโลนา แอตเลติโกมาดริดยังไม่แพ้กับบาร์เซโลนาเลยนะครับเดี๋ยวเกมเลกหน้าจะกลับไปเล่นของบ้านของแอตเลติโกมาดริดบ้างก็ต้องมารอดูกันแหละครับนัดต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นเลยครับ ส่วนในค่ำคืนวันนี้นะครับก็เดือดไม่แพ้กันแน่นอนครับทางเรอัลมาดริดครับวันนี้จะบุกไปเยือนทีมอย่างเรอัลโซเซียดัดครับซึ่งตามการคาดการณ์ในค่ำคืนวันนี้นะครับเรอัลมาดริดครับตัวหลักๆรวนครบครับเอ็มบัปเป้วีนิซิอุสจูดเบลลิงแฮมโรดิโก้ครับแดนกลางก็เป็นเซบายอสกับชัวเมนี่เกมรับนะครับมาอาราอูเซนติโอครับจะจับคู่กับทางรูดิเกอร์ครับแล้วก็แบ็กซ้ายฟรานกาเซียครับขวาเป็นทางลูคัสบาสเกสผู้รักษาประตูเป็นทางลูนินนะครับนี่คือการคาดการณ์จากสปอร์ตโม ส่วนเรอัลโซเซดัดส่วนเรอัลโซเซดัดครับวันนี้จะมีนักเตะอย่างพวกมิเกลโอยาซาบาวนะครับดาวซันโวของทีมครับเซคิโอโกเมสครับทางทาเคฟุสะคูโบะครับเอลุสตอนโดซูเวลเดียพวกนี้ก็พร้อมที่จะลงเล่นนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่สู้สนุกเลยครับ แล้ววันนี้นะครับก็ถือว่า ก็น่าจะได้ลุ้นกันแล้วครับสำหรับทีมอย่างเรอัลมาดริดครับเพราะช่วงหลังนี้ฟอร์มการเล่นถือว่ากลับมาแล้วนะครับแล้วก็ฟอร์มของเอ็มบัปเป้ช่วงหลังนี้สุดยอดเลยนะครับนี่แหละครับความมันของฟุตบอลลาลิก้าสเปนในฤดูกาลนี้นะครับบอลสเปนสามทีมนะครับเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาแล้วก็แอตเลติโกมาดริดยังมีลุ้นสามแชมป์ด้วยกันทั้งสามทีมนะครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าจะสามารถทำกันได้หรือเปล่านะครับแต่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหมันบอกยากจริงๆนะครับว่าแต่ละถ้วยนี้มันจะจบลงแบบไหนอย่างเช่นฟุตบอลโกปาเดลเรย์ครับก็มากันครบถ้วนเลยนะครับทั้งสามทีมแล้วก็โอกาสที่จะเกิดขึ้นได้แอตเลติโกมาดริดก็อยากอยากจะสามารถคว้าแชมป์ได้นะครับเพราะปีนี้ก็ผลงานดีครับในการเจอกับบาร์เซโลนาแล้วก็แอตเลติก แล้วปีนี้นะครับถือว่าแอตเลติโกมาดริดก็ผลงานดีครับในการเจอมาดริดแล้วก็เจอทีมอย่างบาร์เซโลนาครับแล้วก็บาร์ซ่าก็ถือว่าถล่มมาดริดมานะครับมันก็บอกไม่ถูกจริงๆครับแต่มาดริดเองก็ถือเป็นเจ้าพ่ออยู่ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็ถือว่านี่คือความสนุกนะครับของฟุตบอลสเปนครับเชื่อเชื่อว่า ผมเชื่อว่าในสามทีมนี้เนี่ยมีโอกาสเบิ้ลแชมป์แน่ๆครับอย่างเช่นว่า ถ้าเป็นมาดริดคว้าแชมป์ก็ต้องมีสักสองแชมป์อาจจะเป็นลาลิก้าสเปนกับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาจจะเป็นบาร์ซ่าคว้าแชมป์ลาลิก้ากับโกปาเดลเรหรืออะไรอย่างเงี้ยเชื่อว่าสามทีมนี้อาจจะมีเบิ้ลแชมป์ได้หรือไม่ก็อาจจะกวาดรวดทั้งสามแชมป์เลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็ต้องมารอดูกันแล้วกันนะครับส่วนฟุตบอลโกปาเดลเรนะครับก็ถือบาร์เซโลนานี่เป็นทีมที่ถูกโฉลกมากครับกับการเล่นในรายการนี้เนื่องจากตอนนี้นะครับบาร์เซโลนาเนี่ยคว้าแชมป์ไปมากที่สุดครับสามสิบเอ็ดสมัยครับแต่ว่าแชมป์ครั้งสุดท้ายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับรองมาเป็นบิลเบานะครับยี่สิบสี่ครั้งมาดริดคว้าแชมป์ไปเพียงแค่ยี่สิบครั้งเท่านั้นครับ ครั้งสุดท้ายที่คว้าแชมป์ได้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็เป็นยุคของอันเชลอตติแหละครับ ส่วนตราหมีครับแอตเลติโกมาดริดคว้าแชมป์ไปสิบสมัยครั้งสุดท้ายย้อนกลับไปไกลเลยครับเมื่อสิบสองปีก่อนหน้าโน้น ปี สองพันสิบสาม ครับที่สามารถคว้าแชมป์รายการนี้ได้ครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าปีนี้ฟุตบอลโกปาเดลเรย์ใครจะคว้าแชมป์นะครับก็มาลุ้นกันนะครับแต่เพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับฟอร์มการเล่นของสามทีมจากลาลิก้าสเปนในฤดูกาลนี้ทั้งเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาแล้วก็แอตเลติโกมาดริดครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ